ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าว
ขอบคุณมากครับ
คิดถึงคริสสิงเสียงมานะ โอ้โห สวัสดีครับคุณคริสสวัสดีครับคุณสิงโต ก่อนอื่นเลย เราไม่ได้เจอกันเลยนะนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเจอกันที่ Destiny Clinic อยากจะให้คุณคริสและคุณสิงโตทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 แล้วก็ที่ติดตามผ่านทางช่องทางไลฟ์แฟนเพจ Facebook Destiny Clinic กันก่อนดีกว่าครับ
ครับผมสวัสดีแฟนๆทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ที่อยู่ในไลฟ์ด้วยเนอะพี่สิงห์เนอะ
สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยครับ
ไม่ว่า ใช่คิดถึงไหมคิดถึงแฟนๆไหม คิดถึง ใช่แล้วก็ไม่ว่าแฟนๆจะอยู่ชั้นไหนนะไม่สำคัญเลยเพราะว่าเราก็เป็นชั้นรักเธอทุกๆคนเหมือนกัน
โอ้โห ก็คือทุกคนอยู่กับฉันหมดอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณคริส ไม่ธรรมดาเลยเห็นว่าทั้งคู่กำลังจะมีกิจกรรมใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือคอนเสิร์ตกับซีรีส์เรื่องใหม่ถูกไหมครับ
ครับผม
ใช่ครับผม
มีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองหรือว่าฟิตซ้อมฟิตร่างกายยังไงกันบ้างครับ
ฟิตซ้อมฟิตร่างกายยังไงบ้าง ตอนนี้ก็มีเริ่มมีบริกรรมการบริหารลมหายใจตัวเองสำหรับร้องเพลงคอนเสิร์ตด้วยครับผม
ใช่ครับ
ครับ ก็ฝึกแบบวิธีการหายใจเพื่อให้แบบร้องเพลงได้นานขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็น
ใช่ครับ
full scale คอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นเราจะพยายามร้องให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ
ใช่ครับมีไปเรียนร้องเพลงบ้างครับมีไปเรียนร้องเพลงบ้างแล้วก็มีไปเรียนบางอย่างที่แต่ละคนสนใจ
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะต้องมีไป dance ไปทำนู่นทำนี่ก็ต้องไปเรียนตาม
เพิ่มเติมเข้าไป
แผนกนั้นไปใช่ครับ
เห็นว่าล่าสุดนี้คุณคิดแบบกำลังเข้าฟิตเนสแบบจริงจังฟิตซ้อมร่างกายเลยถูกไหมครับ
ใช่
เพื่อให้แบบปอดเราแข็งแรงขึ้นถูกไหมครับ
พยายามอยู่ครับผมใช่พยายามอยู่ครับคือช่วงที่ผ่านมามีช่วงที่หยุดยาวครับไม่แทบไม่ทำงานเลยช่วงนั้นเนี่ยก็ฟิตเนสเต็มที่เลยครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นกลับมาสุขภาพแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยครับงานก็กลับมาก็เลยหาเวลาได้ยากนิดนึงครับ
ครับ อ๋อก็เลยแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบ่งเวลาในการเข้าฟิตเนสได้ยากขึ้นแต่ว่าก็พยายามจะหาเวลาเข้าอยู่
ใช่ครับ ก็ยังมีอยู่ใช่ครับก็ยังมีอยู่ครับใช่ครับ
แล้วคุณสิงโตล่ะเห็นบอกว่าเป็นน้องใหม่อายุ 13 มีเคล็ดลับยังไงในการดูแลผิวพรรณตัวเองไหมครับ
ด้วยความที่อายุ 13 นะครับก็เลยแบบหน้าตามัน
ครับ
ทำไมมองด้วยสายตาแบบนั้น
คือตอนแรกอายุ 30
ครับ
แต่ว่ามาใช้บริการไงของ
13
Destiny Clinic กลายเป็นอายุ 13 เลย
อายุ 13ครับ
โอ้โห พูดมาขนาดนี้คุณคริสโปรยมาขนาดนี้ขออนุญาตแนะนำโปรแกรมสักหน่อยได้ไหมครับ
ครับ โอ้ดีเลยฮะดีเลยครับ
เอาเลยครับเอาเลย
จริงๆโปรแกรมของ Destiny Clinic ของเรามีเยอะแยะมากมายแต่ว่าวันนี้เราหยิบยกมา3โปรแกรมที่น่าจะเหมาะกับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่
ครับ ครับ
โปรแกรมแรกเลยครับกับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Superstar White DNA ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอตรงนี้เลย หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วเพราะว่าคุณแอปทักษะออนที่เป็น brand ambassador ใช้บริการตัวนี้อยู่
อ๋อครับ
ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้สารสกัดจากเมล็ดทับทิมครับที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ช่วยให้ผิวของเราดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น
ครับ
ย่นระยะเวลาสภาพผิวของเราให้เป็นเหมือนอายุ 13 เหมือนคุณสิงโตนั่นเอง
อ๋อแบบนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับดูกระจ่างใสอยู่ตลอดเวลา
โอ้ดีจังเลยครับ
เพราะว่าตัวนี้มีตัว EGF ที่เป็น Growth Factor ในการที่ลดการผลิตและยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินที่เป็นสีน้ำตาลและสีดำ
อ่า
ผิวของเราก็จะดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น
ครับ
แต่ยังไม่หมด เพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเริ่มกังวลในเรื่องของการที่มีริ้วรอย สิวฝ้ากระจุดด่างดำผมมี 2 โปรแกรมครับ
ครับ
โปรแกรมต่อมาเลยครับกับ MPT Ultra Lock Lift 4D ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวหน้าของเรานะครับ โดยที่เราจะมีรูปแบบการปล่อยพลังงานทั้งหมด 3 รูปแบบครับด้านนี้เลย
ครับ
รูปแบบแรกที่เป็น dot line ลักษณะก็จะเป็นเส้นนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับสลายไขมันครับ รวมไปถึงตัวที่เป็น linear นะครับ หัวต่างๆ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับทำให้ผิวของเราดูอิ่มฟูมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ต้องบอกเลยว่าไม่บาดเจ็บ ไม่มีแผล แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตต่อได้ กลับไปทำงานไปฟิตเนสหรือว่าจะไปออกกำลังกายบริหารปอดต่อได้เลย
ได้เลย
ได้เลย จริงๆก็จริงๆเข้ามา Destiny Clinic ของเราเหมือนได้มาพักด้วย เพราะว่าโปรแกรมแต่ละโปรแกรมใช้เวลาไม่นาน
ครับ
อีกหนึ่งตัวดีกว่า สุดท้ายแล้วกับตัว
ครับผม
Thermage FLX Gold Standard ครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับทำให้ผิวของเราดูแน่นดูฟูมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวของเราดูเด็กลงไปอีก 1-2 ปี แต่ถ้าทำตัวนี้บ่อยๆ ก็จะกลับไปที่เหมือนคุณสิงโตกลับไป 13 เลย
กลายเป็น 13 ขวบเลย
กลับไป 13 เลยแต่ถ้าอยากจะดูดีแบบนี้ก็คือสามารถติดต่อสอบถามจากพี่ๆ
ครับ
consult ของ Destiny Clinic ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ได้ครับ
มาพูดถึงตัวโปรแกรมกันมาแล้ว แต่ว่าเห็นบอกว่าเมื่อกี้เราพูดถึงคอนเสิร์ตกันถูกไหมครับ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับการกลับมาอย่างเต็มตัวของทั้งสองท่านตอนนี้ เตรียมตัวกันมาดีแล้วด้วย แล้วก็เห็นบอกว่าในคอนเสิร์ตจะมีความพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆบ้างครับ
โอ้จริงๆความพิเศษมีหลายอย่างเลยเนอะเพราะว่า
ใช่ครับ แล้วก็ถามว่าเตรียมตัวดีไหมก็ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าสรุปเพลง draft ที่2 draft ที่3 แล้ว
ใช่ก็คงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากแล้วยกเว้นมีปัญหาเข้ามาเรื่องลิขสิทธิ์ที่แบบช่วยไม่ได้จริ่งๆ
ใช ใช่
ใช่ครับเรื่องเพลงน่าจะลงตัวหมดแล้วก็เรื่องโชว์น่าจะลงตัวเกือบหมดแล้วเหลือแค่แบบซ้อมเยอะๆแล้วก็มีอะไรเติมๆนิดๆหน่อยๆให้มันแบบดูมี
ดูเต็มมากขึ้น
ดูเต็มมากขึ้นดูแปลกมากขึ้นครับเพราะว่ากลัวแฟนๆเดาได้ว่าเราจะทำอะไรกัน
แต่บอกว่ากลัวเราเดาได้ไหมครับ
รอบนี้เดาไม่ได้แล้วล่ะ
เดาไม่ได้แล้ว แต่ว่าเห็นบอกว่ามีความพิเศษในการเลือกเพลงด้วยไหมครับเมื่อกี้เห็นคุณพีทบอกว่ามีการเลือกเพลงต่างๆกันความพิเศษในการเลือกเพลงเห็นว่าให้ใครเป็นคนเลือกเพลงนะครับ
คือผม
จริงๆเลือกทั้งคู่
เลือกกันทั้งคู่ใช่ครับแต่ว่าพี่สิงห์เนี่ย คือชื่อเพลงเขาเยอะกว่าผมเขาจะนึกเพลงออกได้เยอะแต่ว่าผมจะเป็นคนบอกว่าอยากได้เพลงแนวไหน
ประมาณไหน
อยากได้เพลงความหมายแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพี่สิงห์ก็จะจัดชื่อเพลงมาให้อะไรเงี้ย
พูดกันขนาดนี้แล้วพูดถึงชื่อคอนเสิร์ตกันหน่อยดีกว่าไหมครับคอนเสิร์ตนี้ชื่ออะไรครับผม
พีรยา Party Begin Again ครับผม
โอ้โหไหนขอเสียงหน่อยครับ
ในนี้คือทุกคนไปใช่ไหมครับ
ไปไหมครับทุกคนไปไหมเอ่ย
มีบัตรกันหมดแล้วนะ
ถูกไหม ยูไปไหมครับ สมุนเจ้าป่าไปไหมเอ่ย เนาะเพราะเราลืมพีรยาแล้วเนาะไปด้วยกันเนาะ
ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
โอ้ ย้อนกลับมาถามพี่สิงห์ดีกว่าว่าตั้งแต่วันที่ค่ายเขาอะประกาศว่าพี่สิงห์จะ
ครับ
comeback กลับมาพี่สิงห์รู้มาก่อนไหมครับ ทราบมาก่อนทราบ
ฮะ ฮะ
มันเป็น dialogue เหมือนแบบเฮ้ยเราอาจจะไม่รู้แต่ว่าเอ้ยตกใจกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
มันต้องแบบว่าเอ๊ะพี่สิงห์จะกลับมาเนี่ยคิดได้รู้มาก่อนไหมอะไรอย่างงี้พี่สิงห์จะกลับมาพี่สิงห์รู้มาก่อนไหม
จริงๆเรารู้มาก่อนว่าสิ่งจะต้องกลับมา
รู้ ถ้ารู้ว่าต้องกลับมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับในการกลับมาครั้งนี้อะ
ฮะ จริงๆเหมือนกลับบ้านมากกว่าครับเพราะว่าอย่างที่บอกมาคือ เหมือนกลับมาอยู่ใน safe zone ตัวเอง
ครับ
เหมือนออกไปหาประสบการณ์แล้วกลับมาอยู่ใน safe zone ตัวเองมากกว่าเพราะงั้นมันคือความสบายใจมากกว่าครับ
โอ้โห จริงๆผมแอบเห็นโดพอประกาศออกมาว่าพี่สิงห์จะกลับมานี่แบบติดเทรนด์เร็วมากนี่ก็คือแบบว่าเป็นอีกหนึ่งแรงที่ว่าเป็นกำลังใจจากพวกเราหรือเปล่าที่บอกว่าคิดถึงเขาใช่ไหมถึงให้เขากลับมา คิดถึงไหมครับคิดถึงคริสสิงห์ไหม โอ้โหไม่แปลกเลยเพราะว่าเห็นติดเทรนด์เร็วมากๆนะครับพอประกาศว่าคุณสิงห์จะกลับมาและล่าสุดเห็นว่าคุณสิงโตไปรายการ
ครับ
The Golden Song มาด้วยมีใครไปอ้อนเราหรือเปล่าเพราะเห็นว่ามีคนอ้อนเราแบบบ่อยมากๆเขามีเทคนิคในการอ้อนยังไงเราถึงใจอ่อนยอมไปรายการ
จริงๆก็ไม่ถึงกับอ้อนนะแค่แบบว่าเขาจะชวนเราอยู่ตลอดเวลาว่าเนี่ยเขาอยากให้เรามา Golden Song
ครับ
ก็เกือบทุกปีป่ะตั้งแต่เริ่มเลยนะพี่กอง
ใช่ครับคือทางรายการเขาก็อยากให้พี่สิงห์ไปอยู่แล้วทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็รอเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นได้มาเป็นปีนี้ครับผม
ครับ ก็เลยได้มาออกรายการในรอบนี้นั่นเองเพราะว่าคุณคริสก็เป็นพิธีกรในรายการนี้ด้วยถูกไหมครับแล้วก็พอคุณสิงห์กลับมาเป็นคริสสิงห์ในรอบนี้นะเห็นว่ามีโปรเจกต์ต่างๆที่เกิดจากความรักของแฟนๆเยอะแยะมากมายเลยได้มีเห็นบ้างไหมครับว่าเป็นโปรเจกต์ตรงไหนบ้าง
ครับ เห็นครับเห็น
นอกจากได้เห็นแล้วก็ยังบ่นไปแล้วด้วย
บนยังไงบ้างครับไหนลองแบบแชร์หน่อยครับแชร์หน่อยครับ
เรารู้สึกว่าช่วงนี้ แฟนๆน่าจะต้องใช้เงินเยอะ ในแง่ของการมาเจอพวกเราบางทีก็ต้องมีค่าเดินทางหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆอะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่า
ใช่
โปรเจกต์บางอย่างถ้ามันเหนื่อยหรือว่าหนักหนาเกินไปไม่ต้องก็ได้
มาเจอกันก็พอ
เรา ใช่ใช่ใช่
มาเจอกันก็พอ
เนี่ยเห็นปะแล้วเขาจะเถียงกันว่ามันเป็นเงินคนละส่วน
อะไรนะครับ
ก็บอกว่ามันเป็นเงินคนละส่วน
อ๋อเงินคนละส่วนก็คือเหมือนแบบว่าย้ายจากกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวา
ครับ สุดท้ายก็เป็นส่วนเดียวกันนั่นแหละ
ก็คือแบบผมแอบเห็นโปรเจกต์มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นตรงยูเนียนมอลล์หรือว่าจะเป็นตรงที่เสาที่
ครับ
GMM ด้วยแล้วก็โปรเจกต์อื่นๆตามแบบสถานที่ต่างๆเยอะเลย
ใช่
ใช่ครับ
ก็จริงๆก็เกิดจากความรักและความคิดถึงของเขาแหละ
เขาคงรอมานานด้วยครับใช่ครับ
แล้วก็เห็นว่าจะมีซีรีส์เรื่องใหม่นอกจากคอนเสิร์ตแล้วกำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ที่เล่นคู่กัน
ครับ
ห่างหายจากตัว SOTUS The Series ไปกี่ปีครับพอจำได้ไหมครับ
7ป่ะครับผมน่าจะ 7
7 ปีนะโดยประมาณ
ห่างจากโซตัสไป7 ปีเลย
ครับ
เราต้องมีการปรับจูนกันมากน้อยขนาดไหนครับในรอบนี้หรือว่า
ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นการปรับจูนน่าจะเป็นเรื่องตัวละครใหม่ที่เรากำลังจะต้องมารับบทมันนั่นแหละครับใช่ก็อย่างของคริสในเรื่องชื่อปัตตภีของพี่สิงห์คือ
ตามตะวันครับ
ใช่เราก็ต้องมาปรับจูนว่าเอ๊ะตามตะวันกับปัตตภีเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวต้องไปรอดูกันว่าเอ๊ะจะออกมาเป็นแบบไหน
เดี๋ยวผมแอบบอกไว้ก่อนนะว่าซีรีส์เรื่องใหม่นั่นก็คือเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนั่นเองนะสามารถไปติดตามได้แล้วเห็นบอกว่าเรื่องนี้อย่างที่คุณคริสบอกไปว่าต้องมีการปรับจูนในเรื่องของ character ของปัตตภีแล้วก็ตามตะวันด้วย
ใช่ครับ
แล้วเห็นบอกว่ามีบางอย่างใน character ของตัวละครที่เป็น character ของเราด้วย
ใช่ครับก็คืออย่างเรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ยากมากเพราะว่าตัวละครก็คือเอามาจากคริสสิงห์เลยคือเหมือนทีมงานหรือคนเขียนบทอะไรเงี้ยครับเขาก็ทำศึกษาจากตัวละครของคริสสิงห์เลยอะไรเงี้ยครับ
ลองบอกได้ไหมครับว่าประมาณไหนบ้างครับว่าเอ้ยอันนี้แหละคือคริสอันนี้แหละคือสิงห์
ก็อย่างผมก็น่าจะซ่าๆหน่อยจะไม่มาแนวแบ๊วๆติงตองแล้วแบบตอนเด็กๆอะไรเงี้ยจะไม่
อ๋อ
ละ
ดูโตขึ้นดูซ่าหน่อย
จะเป็นเด็กเด็กเด็กห้าวแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็อันนี้เขาจะเนี้ยบเนี้ยบไงใช่ไหม
เป็นสายคุมประพฤติครับ
ครับ
เป็นพี่ว้าพี่คุมประพฤติ
ผู้คุมกฎ ผู้คุมกฎ
ถ้าเป็นในเรื่องก็เราจะ เข้ามาเพื่อปรับนิสัยและก็ภาพลักษณ์เขา
อะไรอย่างนั้น
ก็คือเหมือนเข้ามาควบคุมความประพฤติอีกทีหนึ่ง
ครับ
พูดกันมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวไปติดตามกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่องใหม่ของเขาทั้งสองคนนะครับแต่ว่าตอนนี้เราพูดคุยกันมาสักพักนึงแล้วมาถึงที่นี่นะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทั้งสองคนจะต้องมาเล่นเกมกับผมครับ
ได้เลยครับ
เอาได้สิครับผม
ปกติเราเล่นเกมด้วยกันไหมครับเกมมือถือเกมอะไรเงี้ยครับ
โอ้สุดๆฮะ
เล่นบ่อยมาก
เป็นไงบ้างครับอาการเป็นไงบ้างเวลาเล่นด้วยกันแล้วแบบมีหัวเราะมีอะไรบ้าง
เป็นเรื่องปกติฮะ
เป็นเรื่องปกตินะที่สุดครับ
หัวเราะเป็นเรื่องประจำที่สุดครับ
อยู่ทีมเดียวกันหรือว่าแข่งกันครับมีบ้าง
ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันใช่ไหมแต่วันนี้ผมจะจับคุณทั้งสองคนมาแข่งกันกับเกมนี้ครับ
ครับใช่ครับ ครับ
เกมใบ้ให้ตรงทายให้ถูกครับ
ครับ
โดยที่กติกาง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะมีโจทย์ทั้งหมด2ข้อ
ครับ
คุณจะต้องสลับกันเป็นคนทายโดยที่1ข้อจะมีทั้งหมด10คำคนที่ใบ้ยังไงก็ได้ให้คนที่ทายทายถูกถ้าเขาทายถูกเราจะได้1คะแนน
โอเค
แต่ถ้าคนที่ใบ้แล้วคนที่ทายทายไม่ถูกเราก็จะไม่ได้คะแนนในข้อนั้น
โอเคครับ
สมมติว่าไม่ได้ใบ้ไม่ได้ขอข้ามไปเราจะข้ามข้อนั้นไปทันที
อ่า
ครับ
พอเข้าใจนะครับ
เข้าใจครับ
เดี๋ยว
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตมูฟขยับไปฝั่งนั้นเพื่อให้แฟนๆเห็นนะคุณด้านนี้เลยครับคุณคิดคุณสิงห์อยู่ตรงกลางเลยเดี๋ยวผมขยับเองได้เลยครับ
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
ขั้นแรกก่อนเลยกฎกติกามาตรฐานในการชิงผู้ชนะที่จะได้เล่นเป็นผู้ใบ้ก่อน
ครับ
นั่นคือการเป่ายิงฉุบครับหันหลังชนกันได้เลย มาตรฐานสากลในการเป่ายิงฉุบเดี๋ยวผมนับ1 2 3ออกที่อยากจะออกได้เลยนะครับ
ได้ครับ
1 2 3ครับป้าบ คุณสิงห์เป็นผู้ชนะคุณสิงห์จะเป็นคนใบ้ก่อน
นั่นหมายความว่า โอเคที่เป็นคนถ่าย
เป็นคนทายซึ่ง
โอเคครับ
คนใบ้จะต้องยืนอยู่ตรงนี้เลยครับด้านหน้าคนทายจะต้องยืนอยู่ตรงนี้ครับเราห้ามหันหาจอนะครับเราต้องทายให้ถูกจากท่าทางของเขาในการ
โอเค
อ๋อ
ใบ้
ผมต้องหัน
คุณต้องหันเข้าหาคุณคริสครับ
อ๋อแล้วพี่สิงห์จะเห็นจอข้างหลังคลิป
ถูกต้อง
อ๋อ
แต่คิดไม่เห็น
โอเคโอเคโอเค
ขออภัยอาจจะอธิบายไม่ชัดเจนเดี๋ยวเราเล่นไปเดี๋ยวจะเริ่มเข้าใจในเกมนี้
โอเค
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ใบให้ตรงทายให้ถูกในชุดที่1ในหมวด กีฬาครับขึ้นมาได้เลยครับ อันนี้จะเป็นหมวดกีฬาคำแรก ลักษณะจะเป็นยังไงครับก็ลองใบ้ดูครับมันจะเป็น
ข้ามข้าม
ข้ามครับข้ามข้ามข้ามครับคำที่สองครับ มีแบบจังหวะ
เต้นรำเต้นลีลาศ
ไอ้เอ้ยถูกต้องครับ 1คะแนนครับลีลาถูกต้องครับไปคำที่3ครับ
ลีลา
แทงสนุกสนุกเกอร์โอเค
ไอ้ เก่งมากครับ2แล้วครับไปเลยครับ
ธนู
ไอ้3ครับคุณเห็นจากตรงไหนหรือเปล่าครับคุณ
ไม่เห็นเลยครับเอาปิงปอง
ไอ้อย่างใกล้เคียงใกล้เคียงมีความคม
ฟันดาบ
อ่า
โอเค
ถูกต้องครับ4ครับ เชีย
คาราเต้ยูโดโอเค
ไอ้คาราเต้ถูกต้องครับ5ครับ
ขี่ม้า
อ่า
ถูกต้องครับโอ้โหเก่งมากครับ
เออง่ายเหรอ
อันนี้ยังไงครับปึ๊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 บ
จูงหมาอ๋อวิ่งผลัด
เฮ้ย กีฬาจูงหมาถือว่าเป็นหนึ่งกีฬาด้วย
วิ่งผลัด
เออวิ่งผลัด
วิ่งผลัดถูกต้องครับ
ตีแบดตีเทนนิสตี
แบดมินตัน
โอเคแบดมินตัน
ไอ้แบดมินตันถูกต้องครับเหลือเวลาอีก1 นาที ยังไงครับต่อไปนะครับคำต่อไปคำสุดท้าย
รู้จักใช่ปะ
ป๊อก
เปตอง
เอ้ย
เออ
โอเค
สุดยอดมากครับทั้งหมด10ข้อ คุณคริสได้ไปทั้งหมด9คะแนนครับยังเหลือเวลาอีก50วิด้วย
คิดหรือผม
ไอ้คุณสิงโตขออภัยครับ
ผมพี่สิงห์ได้
ขออภัยคุณสิงโตได้ไปทั้งหมด9คะแนนนะครับโอ้โหเก่งมากครับคุณคริส
โอเค
คุณรู้ไหมคำแรกคืออะไร
คำแรกคืออะไร
Parasailing
Parasailing parasailing
พี่ก็ต้องโหนไงปีนดิขึ้นไปปีนแล้วก็โหนลงมาไงผมเด็กทำได้
ในหัวผมคือ parasailing คืออะไรวะ
ที่เป็นดึงล่มดึงขึ้นไปครับแล้วก็เป็น parasailing ใช่ครับที่เขาจะมีเหมือนเรือลากแล้วอยู่บน
อ๋อ
ห้วยสองชุดนี้จะเป็นหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ยากนิดนึง
โอ้โหโคตรยากอ่ะ
ไม่เป็นไรลองดูลองดู
ผมแอบเห็นแล้วยากเหมือนกันพร้อมไหมครับ
ครับพร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาได้เลยครับคำแรก
เอ๊ะ ไม่
อารมณ์ถูกต้องครับหนึ่ง
โอเคถูกครับ
คำต่อมานะครับ
กระทะอะไรวะ ดูดเครื่องดูดฝุ่น
โอเค
ถูกต้องครับสองครับ
อะไรวะตะหลิวอะไร เอาเครื่องเตารีดรีดผ้า
เรียบเตารีดถูกต้องครับสามครับ
ข้ามครับข้าม
ข้ามครับข้ามครับ3คะแนนครับตอนนี้
อ่า ตวาด
ยังครับ
อะไรวะ
เอาไว้ใส่แบบ
เครื่องปั่น
ไอ้ถูกต้องครับเครื่องปั่นครับ ต่อมาครับโอ้โหอันนี้แอบยากข้ามครับข้ามข้าม
ได
ถูกต้องครับ อันนี้
ทุกเช้าเลยที่พี่วิ่งอะ
ลู่วิ่ง
ลู่วิ่งอะไร
ลู่วิ่ง ลู่วิ่งไฟฟ้า
ถูกต้องครับ
แตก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 คีย์บอร์ด
เฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าอะไร
พิมพ์ดีด อะไรวะ
ที่มันเป็นลักษณะเป็นแบบเหมือน
เครื่องพิมพ์ดีด
ใช่เครื่องพิมพ์ครับได้ครับโอ้โหสุดยอด
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่พิมพ์ดีดหรอ
ติดอยู่ตามทุกที่เลยในห้างเนี้ยมีเหมือนกัน
แอร์ แอร์
ถูกต้องครับไม่ผิดเลยแอน
ไฟกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิด
ถูกต้องนะครับทั้งหมดกี่คะแนนครับของคุณคริส8คะแนนนะครับของคุณคริสข้ามไป2ข้อแต่ถือว่าเก่งมากๆนะเป็นหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้า
โอเค
ที่ข้ามคืออะไร
อะไรนะ
ที่ข้ามคืออะไร
ที่โอ้โหเครื่องเสียง
เครื่องเสียงจริงๆถ้าชี้มาฝั่งนี้อาจจะงงเหมือนเดิมอาจจะงงเหมือนเดิม
ชี้เลย
ผมกลัวพี่ตอบลำโพงมากเลยก็เลยคิดว่าข้ามดีกว่า
ใช่แล้วก็หม้อทอดไร้น้ำมันหม้อทอดไฟฟ้า
หม้อทอดไฟฟ้าอ่ะไปไงดี
ที่ยาก นี่ทีมงานผมบอกว่าเวลาใบ้คือ แค่นี้ครับทีมงาน
ถ้าเมื่อกี้คือเปลี่ยนเกียร์รถยนต์นะ
ผม
ใช่ผมตอบรถยนต์เลยนะ
เกียร์รถยนต์เลยนะ
เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน
ผมตอบรถยนต์เลยนะเมื่อกี้
ทีมงานครับเกียร์รถยนต์นะครับข้อเมื่อกี้ไม่ใช่หม้อไฟฟ้าโอ้โหแต่ว่าเรารู้แล้วว่าผู้ชนะของเกมนี้คือพี่สิงห์นะครับและผู้แพ้คือพี่คิดแต่ว่าบทลงโทษของเกมนี้คือการให้เต้นตามจังหวะเพลงครับคุณคิด
ครับผม
ทำไมครับเราไม่ชอบเหรอ ทำไมเราไม่ชอบเหรอหรือว่าไง หรือเราอยากให้ลงโทษแบบไหน เนาะเป็นการเต้นตามจังหวะเพลงแต่เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้คุณคริสฟังก่อนยังไม่ต้องเต้นนะครับลอง create ท่าต่างๆในหัวก่อนได้เลย
ครับ ได้ครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเพลงมาครับ
เดี๋ยวเพิ่งฮะ
เอาเพลง
ขอเปลี่ยนรองเท้าก่อนดีกว่า
ได้ครับ ขอเสียงให้กับคุณคริสหน่อยได้ไหมครับโอ้โหเจ็บเท้ายังแบบมาเจอกับพวกเราตรงนี้เสียงมา โอ้โหจะใส่คู่ไหนจะใส่อะไรก็ดูหล่อไปหมด
สบายเหลือเกิน
เฮ้ยจริงคู่นี้ก็ได้
ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้พวกนี้โอเคครับ
อ่ะ พร้อมไหมครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเพลงตัวอย่างมาเลยครับ
จะเต้นยังไงอ่ะ
ยังเราเก็บท่าไว้ก่อนเก็บท่าไว้ก่อนคิดไว้ในหัวก่อนคิดไว้ในหัว
ใครรู้บ้างว่าเพลงนี้เต้นยังไง
ไหนใครเต้นได้ไหมขอลองดูตัวอย่างหน่อยคุณคิดขอตัวช่วยมีไหมเอ่ย เฮ้ยเราไม่รู้จริงๆเหรอ เพลงจ้าของแท้
เจ้าของแท้เคยได้ยินแต่จำท่าเต้นไม่ได้
จ้าของแท้ ไหน ยังไงนะคุณสิงห์เต้นได้เหรอ
เอาได้นะถ้าผมเต้นตอนนี้คนฟังไม่อยู่นะ
เอ้ย
คุณเลือกเอา
คุณ
คุณจะเอาเจ้าของแท้หรือคุณจะเอา Hit Me Up คุณเลือกเอา
เดี๋ยว ทีมงานเรามีไหมครับ Hit Me Up
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวไว้เจออันนี้ของแท้ของแท้โอเค
อ่ะ เอาเป็นจ้าของแท้ได้เลย พร้อมไหมครับ
รอดไปนะไปยืนตรงนู้นเลย
เดี๋ยวคุณสิงห์ยืนรอให้กำลังใจตรงนั้นพร้อมไหมครับ
ทำเพื
แฟนแฟนพร้อมไหมแฟนแฟนพร้อมไหมอ้าวไหนลอง
up เลยครับ
sound check ก่อนด้านซ้ายได้ยินไหม ด้านขวาได้ยินไหม พร้อมนะ ตากล้องพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเสียงมา
ขอบคุณครับ
คุณสิงห์สนใจแบบว่าจะร่วมวงด้วยไหมครับเมื่อกี้ผมสามารถเปิดให้อีกรอบได้ไหม
ต้องไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมยังไม่อยากเห็นเขาเต้นวันนี้
โอเคเก็บไว้เก็บไว้ไปเจอที่คอน
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ใช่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 
พอพูดถึงคอนแล้วเดี๋ยวย้อนกลับมานิดนึงพอเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับเล่นเกมแล้วแบบสนุกมากน้อยขนาดไหนเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
จริงๆพวกเกมพวกนี้ผมจะเป็น ถ้าเมื่อกี้ผมได้เครื่องไฟฟ้าผมมั่นใจผมแพ้
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะใบ้ท่าไหนถูกไหมฮะ
เพราะว่ามันไปตัดกันตรงหม้อทอดไฟฟ้าแค่นั้นเองฮะแค่นั้นเลย
จริง ผมมั่นใจเลยว่าแค่อันเดียวเพราะคุณคิดจะไม่มั่นใจแค่อันนั้นอันเดียว
อันนั้นมันยากมาก
ใช่
ครับ
ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะต้องใบ้ยังไงให้เห็นว่ามันเป็นหม้อไฟฟ้า
ครับ
แล้วก็ นอกเหนือจากวันนี้ที่มาเจอกับแฟนๆนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเราอยากจะให้แบบว่าพูดอะไรกับแฟนๆหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
วันนี้ที่เขามารอเราตั้งแต่เช้า
จริงๆคิดว่าช่วงหลังๆเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้เจอกันบ่อยมากขึ้นนะครับแต่ว่า ใน part ของสิ่งต่างๆที่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยเราจัดเตรียมไว้ให้ทุกคนแล้วในคอนเสิร์ต พีรญา Party Begin Again แล้วหวังว่าทุกคนจะชอบทุกโชว์ทุกอย่างที่คริสแล้วก็สิงห์เตรียมไว้ให้ทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุข
ครับผมก็อยากถ้าเรื่องคอนเสิร์ตก็ บอกได้เลยว่าเดาไม่ถูกแน่นอนว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เพราะว่ามันค่อนข้างแตกต่างจากพีรญาปาร์ตี้หรือคอนเสิร์ตหรือ fan meeting ของคริสสิงที่ผ่านมาเยอะมาก เราค่อนข้างวิ่งไปในทางตรงข้ามเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็อย่าทิ้งคอนเสิร์ตนี้นะไปดูด้วยกันนะครับทั้งยูยูเลยนะครับ แล้วก็สมุนด้วยแล้วก็พีรญาด้วยนะครับ
คือต้องชวนให้ครบทุกบ้านนะ
ครับ
ได้ข่าวมาว่าชวนไม่ครบเนี่ยเขาน้อยใจนะ
เราน้อยใจไหมอ่ะ
เขาน้อยใจ
น้อยใจกันไหม
เขาแบบว่าเฮ้ยคุณจะพูดแต่พีรยาไม่ได้นะบ้านเดียวเราก็ยังอยู่ ใช่ก็เลยวันนี้เอาครบทุกบ้านเลย
ขอบคุณบ้างขอบคุณบ้าง
เอาอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างความมั่นใจให้กับคุณและคุณสิงโตอีกทีได้ไหมขอเสียงพีรยาหน่อย เอา โอเค ขอยูยูหน่อย โอเคสมุนเจ้าป่ามา โอ้โห
ประเด็นคือถ้าสังเกตดีๆก็คือทุกคนเหมือนเดิม
ใช่ก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกันหมด
อยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดแต่ว่าต้องให้ทั่วถึงต้องให้ทั่วถึงเพราะฉะนั้นก็ทุกๆคนเลยครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับรับรองได้เลยว่าจุใจเต็มที่เต็มเหนียวครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้อย่างที่คุณสิงห์กับคุณคิดไปบอกไปนะครับว่าในคอนเสิร์ตคุณจะเจอความแปลกใหม่ความพิเศษมากมาย
ครับ
คุณจะคาดไม่ถูกแน่นอนว่าสิ่งที่คุณจะเจอในคอนเสิร์ตเป็นอะไรเพราะฉะนั้นไปติดตามได้นะวันนี้เสียดายมากๆเวลาเรามีจำกัดนะเวลาน้อยมากในวันนี้อยากให้แบบคุณคิดกับคุณสิงห์อยู่นานกว่านี้ได้ไหม
เธอวิ่งลงทันเหรอ
ไม่ได้เหรอ ทำไมนะ
เดี๋ยวมีไปอีกงานหนึ่งต่อครับใช่
อ๋อ จริงๆอ่ะผมอยากจะบอกว่าเสียดายมากๆนะอยากให้คุณคิดกับคุณสิงห์อยู่กับเรานานๆแต่ว่าในโอกาสต่อไปเรียนเชิญได้ไหมครับ
โอกาสต่อไป ยินดีมากๆครับ
ดีครับ
อาจจะรบกวนขอคิวไว้ล่วงหน้าเลยอยากเจอไหมครับรอบหน้า อยากเจอคิดกับสิงห์ใน Destiny Clinic หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราขอคิวกันไว้นะครับขอบคุณมากเลยวันนี้ที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาร่วมสนุกกับเรานะครับแล้วก็ ก่อนจะทิ้งท้ายกันไปฝากผลงานของทั้งสองท่านหน่อยนะครับว่าติดตามได้ในช่องทางไหนบ้างแล้วก็ผลงานอะไรบ้างครับตอนนี้
ครับผม จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณ Destiny Clinic ก่อนเลยด้วยครับที่สนับสนุนคริสสิงห์มาตั้งแต่จริงๆเมื่อก่อนก็เคยมา
เคยมา
ที่งานของ Destiny Clinic ด้วยครับก็ยังคงต้อนรับคริสสิงห์อย่างอบอุ่นเสมอเลยก็ขอบคุณมากๆครับ Destiny Clinic นะครับแล้วก็ผลงานก็อย่างที่บอกไปเนาะซีรีส์กับคอนเสิร์ต
ซีรีส์ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้รับชมซีรีส์เนี่ยในช่วงของเดือนมกราเลยหรือไม่ก็ปลายปีถ้าเกิดว่าเขาถ่าย
ประมาณนั้น
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าอยากเจอเราเร็วมากกว่านั้นก็
คอนเสิร์ตเลย
พีรยา Party Begin Again นะครับ 15 มิถุนายนนี้เจอกันครับผม
ขอบคุณครับ
ใช่เลยครับแล้วก็ฝากอีกนิดนึงได้ไหมครับคุณพี่คุณสิงโตฝากทุกๆคนแฟนๆที่มาอยู่ตรงนี้ฝาก Destiny Clinic ของเราให้หน่อยได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยครับจริงๆต้องบอกว่า Destiny Clinic คือ เราอยู่กับเขามาหลายปีมากๆเลยนะเรามาร่วมงานบ่อยมาก
จริงๆเรามาเจอกับ Destiny Clinic บ่อยมากจริงๆอยากจะฝากนี้มากกว่าครับ
ครับ
Destiny Clinic ครับฝากคริสสิงโตด้วยนะครับ
ทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่า
ผมจะบอกว่าคุณสิงห์พูดขนาดนี้นี่ ผู้บริหารของเรานี่ลงคิวไว้ทุกเดือนแล้วนะตอนนี้
คือช่วงนี้ก็มีคนทักคริสสิงเยอะครับว่าเฮ้ยน้ำหนักขึ้นไม่ใช่หรอแต่ทำไมหน้าดูเชฟขึ้นจังเลยคริสสิงโตจะได้แบบกล้าบอกได้อย่างเต็มที่ว่าเพราะ Destiny Clinic อะไรอย่างเงี้ยมา
สุดยอด
ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับผม
ฝากขนาดนี้แล้วนะสามารถมาติดต่อสอบถามต่างๆได้นะครับกับพี่ consult ของเราได้นะมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรา Destiny Clinic ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตให้คุณคริสกับคุณสิงห์ไปซับหน้าสักครู่หนึงก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปกับทุกๆท่านนะครับ
ครับ อ๋อ ได้เลยครับผม
โอเคขอเสียงหน่อยครับ
ครับครับ
เดี๋ยวคุณคริสกับคุณสิงห์ขึ้นมาเจอกับเราอย่างแน่นอนนะแล้วก็อย่าลืมว่าวันนี้ทุกโพสต์ทุก story ที่